รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนึ่งสามสี่หก Hello Shop
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหนึ่งสามสี่หก Hello Shops มาแล้วครับ
มาแล้วจ้าคุณผู้ชมวันนี้ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้หลายคน
ครับผม
social distance กันนะคะ
ถูกต้อง
ลดการเจอกันเยอะขึ้นแต่สิ่งที่เราเจอในบ้านคือในเรื่องของงานบ้านเรื่องของลูกๆเรื่องของการทำสวนอะไรต่างๆและปัญหาที่หลายคนเจอคือในเรื่องของการใช้สายยางที่บ้าน
ใช่ครับ ครับผม ถูกต้อง ใช่ครับ ถูกต้อง
อันนี้มุกก็เจอกับตัวคุณผู้ชมค่ะ คือสายยางมันเวลาเจอแดดเจอฝนอะไรต่างๆ มันก็เปราะมันก็หัก
ใช
มันก็แตกง่ายอยากจะได้สายยางที่มันดีเกรดดีๆไปเลยใช้งานยาวๆอ่ะมันมีไหม
่ ถูกต้อง จัดให้เลยครับผมกับสายยางจาก
อืม
TOYOX นะสายยางอเนกประสงค์ครับนี่ผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลย
นี่ ว้าว
นี่กับสายยางรุ่น Neo แบบนี้นะฮะ
ค่ะ
เกรดอุตสาหกรรมเรียกว่าพรีเมียมสุดๆตรงนี้นะฮะให้คุณผู้ชมไปเลยครับกับสายยางยาวสามสิบเมตรแบบนี้นี่ใช้กันได้สบายๆนะฮะที่สำคัญเราจัดเป็นเซตให้คุณผู้ชมไป
อืม อ่า ว้าว ยาวมาก เออ ค่ะ
ดู free gift ที่ให้ไปก่อนนะฮะกับตัวนี้เลยสายยาง
เออ
Neo ขนาดสิบเมตรนี่ให้คุณเลือกใช้ได้หลากหลายเลย
ค่ะ ให้เพิ่มไปอีกคุณผู้ชมแต่ยังไม่พอถ้าคุณโทรทันในหกสิบสายแรกรับเพิ่มไปอีกสิบเมตร
ครับผม ว้าว
โอ้โหอันนี้คืออันนั้นใช้หน้าบ้านอันนี้ใช้หลังบ้านได้แล้วยังไม่พอเรายังให้เข็มขัดรัดท่อกันสนิมไปให้อีกสองอันซึ่งอันนี้สามารถเอาไปต่อกับข้อต่อที่บ้านได้เลยง่ายๆคุณผู้ชมทั้งหมดนี้คิดว่าต้องจ่ายเท่าไหร่นะ
อ่าได้ ครับผม โอ้ เยี่ยมเลย ครับผม ปกติแล้วเนี่ยอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทครับแต่ในเมื่อคุณผู้ชมอยู่ที่บ้านชมพวกเราอยู่ตอนนี้กับ
อืม
หนึ่งสามสี่หก Hello Shops นะฮะจัดราคาพิเศษไปให้เลยเหลือเพียง
จ้ะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าร้อยเก้าสิบบาท ไม่ถึง หนึ่งพัน คุณผู้ชม่ค่ะคุณได้ส่วนลดเยอะมากเลยนะ
ใช ว้าว
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด บาทและที่สำคัญจ่ายราคานี้แล้วเนี่ยไม่มีค่าส่งเพิ่มเติม
โอ้โห ครับผม ว้าว
จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านเลยทีเดียว
ใช่แล้วละครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะถ้าเกิดว่าชอบใจตรงนี้อยากได้คุณรีบโทรมาเลย หนึ่งสามสี่หก Hello Shops นะฮะจัดให้ไปเลยสำหรับสายยาง
ค่ะ
Neo จาก TOYOX แบบนี้ครับ
เออ ถ้าพูดถึงในเรื่องของแบรนด์TOYOXหลายคนก็เอ๊ะเขาทำอะไรมาก่อนอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยผลิตและจัดจำหน่ายรวมถึงนำเข้าสินค้าที่เป็นประเภทสายยางแบบนี้
อ่า ใช่แล้วครับ ใช่
จากประเทศญี่ปุ่น
ถูกต้องเลย
แล้วในประเทศญี่ปุ่นก็มีการใช้สายยางของเขาด้วย
ถูกต้องนะครับผมเรียกว่าปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ใน part ของอุตสาหกรรมนะครับผม
อืม จ้ะ
แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากอุตสาหกรรมที่ญี่ปุ่นเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับผม
โอ้ใช่อันนี้ดีนะ เพราะว่าจริงๆ ในเรื่องของการใช้งานอุตสาหกรรมแน่นอนว่ามันจะต้องมีความถึก มีความแข็งแรงมากกว่าการใช้งานแบบบ้านแน่นอนเลยและที่สำคัญหลายคนพอเราใช้ไปมันจะเจอปัญหาในเรื่องของการใช้สายยาง
ถูกต้อง ครับผม
แบบนี้เลยใช่ไหมที่บ้าน
นี่ใช่
หนึ่งคือ
ใช่
สายยางรูปแบบเก่าเนี่ยหักง่ายจริงเดียว
ใช่โอ้โห บางทีก็บีแบนนะแล้วก็แบบ
เออ
ฉีดเท่าไหร่น้ำก็ไม่ออกสักที
ใช่ไหม
ใช่แล้วนี่เออไม่โอ้
นี่ โอ้โหอันนี้คือแบบรถเหยียบนี่คือ
โห ที่สุด
เจ็บปวดมากคือพังเลยอ่ะ
จริง จริงถึงกับแบบใช้งานไม่ได้อีกเลยหรือบางทีก็ใช้งานยากแทนที่จะทำงานบ้านได้ก็ต้องมาวุ่นวายแบบนี้เออ
อ๋อ จริงคุณผู้ชมค่ะแล้วที่สำคัญเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเราจะยกเนี่ยนะสายยางลากไปฝั่งกันนู้นกันนี้ไปยกแบบมันมันไม่ไหวมันหนักมากเลยอันนี้ที่เรานำมาให้ดูเป็นสายยางแบบเก่าๆที่ยังไม่ทันจะถึงสามสิบเมตรเลยนะคือสั้นไม่ไม่ได้ยาวมากแต่ว่าหนักมากเลย
โอ้โห โอ้ ทุลักทุเลมาก ครับผม ใช่ ครับผม
ยังไม่พอที่อยากให้ดูเพิ่มเติมคือสายยางหลายคนก่อนจะซื้อเขาจะดูเฮ้ยหนาหรือเปล่า
อ่า
แข็งหรือเปล่าเพราะคิดว่าหนาและแข็งจะดีแต่คุณผู้ชมมุกจะบอกให้ว่าพอมันหนาและแข็งเนี่ยในเรื่องของความยืดหยุ่นดีโอมันไม่ค่อยยืดหยุ่นเดี๋ยวจะงอให้ดูแบบนี้นะ
ใช่ อ่ะ ครับผม นี่ นะ
เปรียบเทียบกับสาย Neo ด้านนี้อ่ะให้ดูพร้อมๆกันเลย
ของ TOYOX แบบนี้นะ นี่นะ
หนึ่งสองสามปึ๊บ
ตู้แนวเห็นไหม
โอ้โหดูความ slow motion ของฉันสิ
อันนี้คือภาพปกตินะ ไม่ได้เล่นกล้องเลยนะ
<laughs> ไม่ได้มีการ slow อ่ะไหนให้คุณผู้ชมดูอีกที
ให้ดูอีกทีหนึ่งสองสามตู้แนวเห็นไหมเขาคือรูปเหมือนเดิมเลย
ปึ๊บ ใช่ อันนี้สายยางที่ดีจะต้องแบบนี้นะคือจะต้องมีความนิ่มแล้วก็มีความยืดหยุ่นใช่ป่ะ
นี่ ใช่ ต้องนิ่มแบบนี้ ถูกต้องนะฮะให้คุณผู้ชมได้เห็นกันชัดๆเลยกับสายยาง
อ่า
Neo จาก TOYOX นะครับ อันนี้เราให้มาเป็นขนาด
จ้ะ
สามสิบ เมตรนะครับผม
เออ
สามสิบ เมตร นอกจากว่าจะยืดหยุ่นคืนตัวแบบที่เมื่อสักครู่บอกแล้วนะครับผมเห็นไหมความใสของเขานะฮะ
สวยเชียว อืม ค่ะ
ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถมองเห็นได้เลยว่า ด้านในเนี่ยเอ๊ะมีอะไรไหลผ่านสายยางนี้ออกมาสู่ปลายทางของเรานะครับผมและที่สำคัญนะ
อืม ค่ะ เออเห็นชัดเจน
สามสิบ เมตรนี้น้ำหนักเบานะจ๊ะนี่ยกกันได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม
เออ อันนี้คือข้อดีนะดีโอเพราะว่าหลายๆบ้านเนี่ยคือใช้คือง่ายสะดวก
ถูกต้อง ใช
จะเอาไปร่ดน้ำต้นไม้เอาไปล้างรถหรือว่ารดพื้นก็ได้
ถูกต้องนะครับผมใช้งานได้หลากหลายอเนกประสงค์ตามที่คุณต้องการเลยและที่สำคัญอยู่ทนแข็งแรงเพราะเขาใช้งานได้อย่างนานเลยทีเดียว
เออ อืม จ้ะ ถูกต้องและที่สำคัญไม่พอนะคุณผู้ชมรับประกันถึงสองปีเต็มคือจะซื้อสายยางที่ไหนที่มีการรับประกันที่นี่ที่เดียวจริงๆแต่อยากให้คุณผู้ชมมาดูโครงสร้างใกล้ๆอันนี้มุกแอบผ่ามาให้นะคะว่าด้านในของเขาเนี่ยมีความพิเศษอีกไม่ใช่แค่สายยางทั่วๆไปที่เราใช้กัน
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง อ่า ครับผม ครับผม ใช่แล้วครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างถึงสามชั้น
นี่
ด้านนอกเนี่ยเป็นเอ่อเป็น พี วี ซี ชนิดหนาที่ว่าทนทานต่อการลากถูกับพื้นต่างๆด้านตรงก่ลางตรงนี้คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นเส้นสีขาวๆเห็นไหม
ใช่ ใช ครับผม
ตรงนี้เนี่ยคือด้ายนะคะเป็นด้ายถักนะคะ
ครับผม
ซึ่งเขาจะมีเส้นที่เป็นเส้นยืนแบบนี้ด้วยเห็นไหมเส้นแนวตระแนวตั้งแบบนี้
อ่า เป็นได้ตั้งแบบนี้
ซึ่งดียังไงเวลาที่เราใช้ แรงดันน้ำใส่เข้าไปเยอะๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันจะยืดออกสายยางแต่ตัวนี้จะช่วยล็อกให้เขามีความแข็งแรงทนทาน
ครับผม ถูกต้อง ถูกต้อง
อยู่ตลอดใช้งานได้ยาวๆและด้านในเราก็ใช้เป็น
ใช่แล้ว
พี วี ซี รุ่นลื่นพิเศษเพราะฉะนั้นเวลาที่น้ำออกเนี่ยมันจะไหลสะดวก
ถูกต้องแล้วล่ะครับผม
นี่คือความใส่ใจนะคะของTOYOXที่เขายกมาให้กับรุ่นนี้เลย Neo ของเรา
ถูกต้องแล้วล่ะครับผมให้คุณใช้งานกันแบบเรียกว่าใช้งานกันได้แบบเพลินๆไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ที่บ้านนะฮะ
อืม จริง
นี่เห็นไหมอยู่กันสบายๆแบบนี้นะครับผมนี่เห็นไหมแล้วทนแดดทนฝนแข็งแรงทนทานนอกจากทนลากทนถูแล้วด้วยนี่เห็นไหม
อืม เออรถเหยียบก็แบบโอเคก็ยังได้อยู่และที่สำคัญคือเห็นไหมแม่บ้านแต่งตัวสวยๆและ
ก็ยังอยู่ได้ สบายๆอ่า
ไม่ต้องแบบเป็นอีแจ๋วที่ถือ
จริง จริง
ลากสายยงสายยางหนักๆไปอีกต่อไปคุณผู้ชมรดน้ำต้นไม้ก็ได้เห็นไหม
ครับผม
และที่สำคัญคือเนี่ยคุณผู้ชายก็นำไปใช้ในเรื่องของการล้างรถได้
ใช่แล้วนะครับ
เอออเนกประสงค์จริงๆอืม
ใช้งานได้หลากหลายแล้วก็เรียกว่าซื้อสายเดียวก็อยู่กันสบายๆแต่เรานี่แถมให้คุณผู้ชมกันไปอีกเยอะแยะมากมายนี่เห็นไหม
อยู่ยาวๆใช่คือได้ไปเยอะมากเลยสามสิบบวกสิบเมตรแล้วบวกอีกสิบเมตรด้วยคุณผู้ชมอะ
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องนะครับผมเดี๋ยวให้ดูเรียกว่าดูแสนยานุภาพของเขากันสักนิดหนึ่ง
สัญญานุภาพเลย
ดูกันตรงนี้เลยทีเดียวนะฮะอันนี้บอกก่อนว่าสามารถไปต่อกับหัวต่อแบบไหนก็ได้เผื่อบางทีแบบคุณผู้ชมอาจจะใช้งานกับการรดน้ำต้นไม้บางที
เออ อืม
สายแรงๆอาจจะทำให้ดอกไม้คุณเสียหายได้นะฮะ
ใช่แล้วอ่ะ
ต่อกับหัวแบบนี้แล้วคุณผู้ชมลองดูแรงน้ำของเขาป
ไปุ๊เลยโอ้โหแรงมากเลยไหนลอง
บนี่เห็นไหม เห็นไหม เออเห็นไหม
เฮ้ยนี่พี่แอบเหยียบนะเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้เหยียบแล้วเหรอ
พี่แอบเหยียบนะเนี่ยเห็นป่ะ
นี่เหยียบแล้วเนี่ย
ไม่รู้เลย
ไม่รู้สึกเลยน้ำไหลแรงเท่าเดิมคุณผู้ชม
คุณผู้ชม น้ำไหลแรงเท่าเดิมเลยนี่เหยียบให้ดูเลยชัดๆนะคะ
เห็นไหม ถูกต้องแบบนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแรงดันและเรื่องความแข็งแรงคงทนแบบนี้อยู่ได้สบายๆคุณจะสามารถแบบอ่ะ
อ่า อ่ะ แล้วเปลี่ยนก็ได้สมมุติแบบว่าบางบ้านเนี่ยนะแบบมีดอกไม้เยอะๆดอกไม้เล็กๆเนี่ยเราก็เปลี่ยนหัวเปลี่ยนตรงนี้ให้มันแบบว่ากระจาย่มากขึ้นให้มันอ่อนโยนต่อดอกไม้ต้นไม้ได้คือสามารถเอาไปสวมใส่กับเขาเรียกว่าหัวหัวต่อต่างๆได้หมดเลย
จะเปลี่ยนอย่างนี้ อ่ะ อ่าฮะ ใช ได้หมด ใช่ หัวต่อแบบนี้ใช่หัวฉีดแบบไหนก็ใช้ได้นะครับผม
อืม ใช่แล้วคุณผู้ชมอ่ะให้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับความการเปรียบเทียบ
ครับผม ครับนี่
คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆและอยากจะแนะนำเพราะว่าอันนี้เป็นเกรดอุตสาหกรรมที่คุณสามารถใช้ในบ้านได้มันจะทนทานมากกว่าใช้งานได้ง่ายกว่ามีความแข็งแรงในเรื่องของโครงสร้างมากกว่านั่นเองดีโอ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ ต้องแล้วครับผม ต้องบอกเลยว่าถ้าขนาดว่าระดับอุตสาหกรรมยังใช้งานกันได้สบายๆแล้วใช้งานในระดับครัวเรือนคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยครับผมไม่มีปัญหาใดๆอย่างแน่นอนนะฮะ
อืม ต้อง ใช่แล้วแล้วดีไซน์เขาก็มาแบบคือสามารถใช้งานได้แบบง่ายๆสวยงามนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ทนแดดทนฝนอันนี้จริงๆเลยเพราะว่าคนใช้สายยางส่วนใหญ่อะอาจจะไม่ได้เก็บดีหรอกเขาก็วางตรงไหนก็ใช้ตรงนั้นถูกปะ
ใช่ ใช้นอกบ้านก็เก็บไว้นอกบ้านนั่นแหละเออนะฮะก็เจอสภาพอากาศต่างๆเจอความร้อนเจอความชื้นอะไรที่อาจจะทำร้ายสายยางให้อยู่ได้ไม่นาน
เออ แล้วโปรโมชั่นวันนี้อะไรเดียว
โอ้จัดให้แจ่มๆเลยนะสำหรับสายยาง TOYOX นะครับรุ่น Neo นะฮะขนาดสามสิบเมตรนะครับผมให้กันแบบเต็มๆขนาดนี้นะฮะแล้วเราแถมให้เลยสำหรับสายยางขนาดสิบเมตรนะครับผมอีกหนึ่งเส้น
เออ เออ
ยังไม่พอถ้าคุณผู้ชมโทรเข้ามาทันเป็นหกสิบสายแรก
รับเพิ่มไปเลยกับสายยาง Neo นะคะอีกสิบเมตรและก็ยังได้อันนี้เป็นเข็มขัดรัดท่อแบบรุ่นกันสนิมอีกสองชิ้นทั้งหมดนี้คุณผู้ชมไม่ต้องคิดว่าจะจ่ายแพงเลยนะจากราคาเต็มของเขาเนี่ย
นี้ ครับผม
สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะแต่คุณจ่าย
ครับผม
เก้าร้อยเก้าสิบบาทประหยัดไป
โอ้โห
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด บาท
โอ้โห
และถ้ามาคิดๆกันนะดิโอเราก็สามารถที่จะแบบแบ่งเฉลี่ยกันได้อ่ะซื้อฝากข้างบ้านเฉลี่ยกับข้าง่บ้านหรือจะซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่อันหนึงก็ได้เห็นไหมเฉลี่ยกันได้หมดเลย
ครับผม อ่า ใช อ่ะ ก็ได้เหมือนกัน ถูกต้องและที่สำคัญที่เขารับประกันให้ถึงสองปีเต็มนะคุณผู้ชม
อืม อันนี้ happy จริงๆอยากให้คุณผู้ชมได้ใช้ของดีๆเกรดอุตสาหกรรมและ
ครับ
Made in Japan เนี่ยเป็นอะไรที่ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพอยู่แล้วอยากได้รีบโทรที่เบอร์
ต้องแล้วครับ หนึ่งสามสี่หก
หนึ่งสามสี่หก Hello Shop ค่ะ
ได้แล้วครับ
สแกนเลย สั่งซื้อผ่าน ไลน์ แอดวันนี้ รับส่วนลดทันที ห้าสิบ บาท หนึ่งสามสี่หก Hello Shop เรื่องช็อปต้อง Hello Shop เท่านั้น หนึ่งสามสี่หก Hello Shop.